ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกครั้งนะครับอยู่กับรายการ New l e i o n X โดยผมพีทออนยูนะครับในกับเกม The Lord of the Ring อ่นในชื่อตอนใช้ชื่อตอน War of War End Note หรือเปล่าไม่แน่ใจเมื่อนะแต่ก็คือซื้อมาจากที่อะไรอะบริจาคมาจะลองดูครับผมจะลองเล่นเป็นนี่เลย เอลเดนขนาดพวกธนูกับมีดน,นี่กดนี้เลยเล็กปึ๊บออกใช่นี่วะตรงไหนเ่ยเล่นเกมะนอนยิวโนม,มโมเป็นเลยแล้วก็ไนต่อเนี่ยเริ่มมองงงเลยเลกนแอนเชอร์ ยึดล้วเจ้าเกมครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยวอลอินเดอะโน t h นะครับไม,รไม่ใช่วอลเอ้ยวอลอินเดอะโน h ถูกแล้วไม่ใช่วอลเอ็นโน t h นะพูดผิดพูดผิดจำชื่อไม่ได้บางทีก็จำได้บางทีก็จำไม่ได้ครับนะยังไงกันนะ่นนะชิวๆนะั้นอย่าไปเครียดเลยมากมันตเดหนีมันจมลบง่ายเลยมา n a t u นี no? ่คือแกมดาป voilà. like uh ังง no? like ่ายกรับอ่าจับไอ้น้องแข็งมากคือแหวนเนี่ยมันก็คุ้นๆมันอยู่แล้วอะตงน้นเก็บเรื่องอะไรไอ้กอร์ดอนกับโลฮานเนี่ยอยู่กันตามรังพัน Had a handful of heroes not stood in his path then, to Pay heed now to one such tale, which begins here in the town of Brehe Just a few short days before Frodo arrived on his quest Aragorn Eridan Well met Roommate... Yeah. And in company with Andrielle of Rivendell like... yeah. H미... and Farin of Erebor. An unlikely trio not find walk-ins at the doors of the Price You were at Sanford last I knew. Do you bear news from Harbalad? Yes, three news. I feared it would be so. Winfrey, tell me what has happened, but keep your voices low. There are unfriendly ears, even here in Bree. Three days passed. The guard at Sanford was attacked by the black riders. ไปย้อนความแบบนึงมีม้าเฮ้ยเร็วเลยท o ารจิวจโอ้ตักดอกยังไม่โดนเลยเฮ้ยนี่เอ้อแบ๊ะไ We were overwhelmed and the enemy passed into the shire. i o a I i a i e know these riders. It is from m o r d o they come. I need, I need one. Our folk had not put to stand against the nine together. Nice, bad. We tried to resist, and we were surrounded by an aura of the men who are surrounded by an aura of the black. There's more you should know. After the rout, one of the black riders met with an ally, a man of great power. When what? Yeah, how what? Taha, yeah but i didn't you're so funny. This is Blacklight As our master commanded, I have stirred up the orcs of the mountains. Even now, I have a force gathering amid the ruins of the old Fornost. Return at once, and prepare your forces. น่าจะเป็นไอ้นี่น่าจะเป็นเดอะแบ็กไลเด้ร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเขาดูแต่ละคนไม่น่าจะเป็นคนที่แบบคนดีเนาะตันแปบคืออยากบอกวุปตชีดขอ้อือย่าอกันอเด้เดเดเด๊เดด้เดอยด้เด้ ถามก่อนนะแล้วแล้วมึงเป็นใครฉันคือออเทอร์สเตอร์นั่บีคือบ้านฉันฉันเคยเป็นาหารเก่าว่ะบ้าแล้วอยากถามห้องน้ำอยู่ทางไหนห้องน้ำไปทางซ้ายโอ้ขอบคุณมากเดี๋ยวขวาสิเออโอ้หิงแงหัง เดี่ยวถึงเองก่อนแล้วกันไม่ไหวแล้วอันนี้เดี่ยวตายตายเนี่ยลูกบวชบวชบวชมากันเป็นคอมโบเลื่อนไหลเป็นโลฮิตแต่นี่มันอื้มมันสุดจะทนถึงต้องคันนี่ตอ้จะไปที่หลังครัเนี่ e s c a p แล้วก็ 62, อันนี้เลยกันนะแค่ตรงนี้งงซี่โอ้โหไม่งงนะเป็นคอมโบไม่ต้องกันได้อะบล็อกได้อะอืแต่นี้ผมชักจะเริ่มชอบเกมแนว FPS เอ้ยไม่ใช่ละบ้า FPS เอสขาเล่นกันอย่างนี้เลยแนวเกมท่พวงเนี่ยโอ้ย thank you เวทมันต้องอย่างนี้โอ้โหมักระโจมสับสับไม่ให้เหลือตายเลืองเป็นเสื้นอนต่า,าตัวละครมันก็สามารถอันนี้ได้นะเดี๋ยวเก็บของก่อนอืออนี่ได้เงินนะเศษเงินนะเศษทองโอ้ยไม่ใช่เงินแล้วเว้ยเพชรเพชร ในอีพีนั้นะบูดเอ็นเดเอาแมงแค่หมดได้แหละเออเนี่ยเดี๋ยวดูดิใช้ไม่ได้โอ้ชัน้เดี๋ยวเมื่อกี้มันมีอะไรมาเพิ่มนะนี่ลองของเนี่ยมาละเดี๋ยวมีดหรือคาถาลองดูโอ้ใช้ได้ใช้ได้ ีเราทำอันนี้ไปก่อนมากันเพียบเลยแต่วเย็นแต่วเย็นพอ่อเออไอ้แบบนี่มันกอบลินแต่มันมีมตัวเขาชื่อชื่อว่าอะไรวะหลเหรออันแนบบี้หลบนะไปบวกคนเดียวแล้วมันจะตายให้สนุกฟรีโอ้โหขนาดตอนนี้ยังจะให้กูเก็บของอีกเหรออื้มื้มื้ นีซ in oh, ับแหลกมีจิมจิมนีแ้เฮ้า้เจ้าผมบนหัวขาดเจ็บรซิมึเจ็บริมนี่มาดิมาดิไม่ไม่ไม่ยดกินหรอกนี่ใย็นใจเย็เอเเ ไ oui มอไมวแล้ว pues mm ันใช่้วโดยร r o l l i n ับงจะเอาไปได้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมแี้ีก็ไม่ยอมอืมอืมอืมอกูคึกแล้วกูคึกแล้ว กูคึกแล้วกูคึกแล้วปุ๊บคตอนนี้กูคึกแล้วคึกคกไม่หยุดด้วยนะพร้มคึกนี่สั่งไปอีกเดี๋ยวเราต้องเป็น้องยิงใส อมไม่ยอมง่ายๆหรอทึดทึทึดึด n e t h e e f o u e o o ตายจะตายไปแล้วไปแล้วไปแล้วอืมง่ายไ่เจอควันปูกตายัคบ้านอจ โอ้ยเบบี oh, thank you. ้โอ้ก oh, oh, ี้อะไรลงโอ้โหคึกแล้วคึกแล้วแล้วเดี๋ยวไปทำให้่าตอนนี้ยังไม่ว่างจะตายหรอชึดอืมคึกอีกแล้วคึกไอคึกดีจริงๆไอ้นี่อะไรเนี่ยกอบินเป็นอะไรนะหนา ให re ้พักมั่งตีใจเย็นๆค่อยคุยกันได้จะไม่ให้คุยหน่อยเลยเหรอเด็กมากเพื่อนใจเย็นใจเย็นไปนึกว่ามันจะเยอะขนาดนี้นึกว่าเล่นแฮร์รี่พอตเตอร์อยู่มันถึงนี่อืออืออือโอ้ยมันหลายมันจริงใจ มม,ม่รู้จะต่อคอมโบยังไงเลยนะยิงขาแม่งเอาลงเปลี่ยนไปใช้ดาบกันนาไม้เหรอสุดยอดอม,มาเป็นคอมโบแล้วกู <laughs> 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 เหนื่อยชี้เป่งเลย <laughs> สนุกจริงเกมน,นีนะ้เดี๋ยวผมดูสกิลกันยังไงวะเลนเ่นได หน้าย,ยัางเหมือนเดิมแต่เสื้อน,นี่เปืือนเลือดแล้วมีไอเทมละน,นี่ไงได้แล้วเนี่ยไว้กันแต่แฮมเมอร์นี่ใช้ไม่ได้นะเพราะเป็นของลุง193ดาเมจที23นี่นี่น,นี่ของดีของดีเอ้ยมีของมีของไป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 เก็บของเก็บของไว้ เอีอดิเอ่อสามสบเก้าตรดีกว่ากิบไปเออลุงใช้ดาบหม่ยอดไม่ดีไม่ดีลุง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 มึงต้องใช้อันนี้ they used war machines to fire bolts that exploded around me. i was stunned. did you see any sign of the one who leads this force? i saw a tall man heavily armored the goblins obeyed his commands we as I cannot say but he had an aura of menace like one tainted by the shadow Agandar, it must be. You know this man? He is a servant of the Dark Lord. We must find him and destroy him if we are able I will assist you but it will be perilous The enemy has positioned war machines They limit my ability to fly freely. If we could reach the top of the wall, we might be able to destroy the Machines. Yeah. Beyond those doors, you will find a passage and stairs leading up to the wall. The Machines are certain to be heavily guarded. We have little chance of surprising the Goblins with but one way to obtain machine. I will take to the air and draw their fire. If we are fortunate, that will allow you to gain the top of the wall unobserved. Very okay, well. Let's go. ได้เอ็นชาร์จเบน n ์แล็คแฟนทูเดอะอีเกิลช่วยเป็นซีได้ครับตอนนี้ผมก็ไปไงต่อมันรู้สึกกับตัวเองไปเก็บกล่องมาเรียนวะอ้ยยังเลยตายห่าล้วของแรงนะเฮ้ยเจ็บๆแล้วกำลังเมาเงินตรงนี้เงินชาร์ อืมทันูเยี่ยมใ้ชุดใหม่ละเปลี่ยนชุดชุชดชนี้กำลังเหมาะมันก็นไม่ได้แตกต่างอะไรเลยในถุงมือซื้ออ,อะไรก็ได้ที่มันเป็นดาบตันเดียวเพราะตอนนี้มันยังถือคู่ไม่ได้ เปลียนใหม่ล้เอาให้ครบเซตต้องไปอันนั้นก่อนเขาเรียกว่าอะไรนะไอเ,เนี้ยไปให้ช่างเขาตีก่อนเออเียบดีกว่านี่โรลิงไม่มีอะไรมากนี่ก็จับมือแล้วนะี่เห็นตามมาแล้วะตามมาดี ไกไหมีให้ปัปโอยมีซื้อของด้วยเหรอเนี่ยไม่อย,อยากได้ฮูดอะ่ะกูซื้อไปทำไมวะมันใช้ไม่ได้บ้า ใช้ไม่ได้จริงๆเหรอ You can't to use item with Wall Class or oh, Class ไม่ถูกกันเลยเจ๊นี่เจ๊สวยละซื้อให้เจ๊โดยเฉพาะเละยนีน่ขอบคุณผมด้วยรวโอเคตอนนี้เราก็ผ่านมิชชั่นนี้แหละวันเลย บอกว่าไม่มีอะไรมากง่ายๆควันๆแรงๆแทงๆแทง,ง,งแม่ง <c oughs> แต่ผมรู้สึกว่าเกมนี้แม่งมันจริงๆนะส <c oughs> ุลสันโนกโอ้อีเกิลน้องเกิลตอนนี้ วาเทอร์แมนงั้นเดี๋ยวผมต่อคลิปหน้าเลยละกัน,นเฮ้ยไม่คลิปหน้าสิไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเสียเวลาขอ,ข,อขอให้เสร็จๆเว้ยันพานไนยมมไม่ได้มีหนเดียวแม่งไม่ได้แจกกูหรอกกูมาเต็มที่ทุกชีวิตมีทางออกเฮ้ย โอ้โอ uhm. ้ตาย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 เล่นเวทเหรอแค่นี้เล่นเวทนะตามไปก่อนเราโยนนี้ก่อนแป๊บนึ่งไปไป ยาไม่ไม <54. S 2> MM ่มีจะให้กินเลยหรือไงเนี่ยวิ่งีกแล้วเหรอมาจังเลยมีเไม้เลนโบและอ๋อนี่คืออะไรอ่ะปุ่มยิงไปเลยตายละอ๋อมันก็สโตลุงนี่ว่า โอ,โอ้โหนี่ชัเลยจนเดเรตเอ้ยจะตายละต้องเป็นห่วงอันนี้กำลังจัดก,การอยู่ย้อนอีกตบลงแม่งมมแย่งคิว ยอดหมูแมบบ่งเก่งเก่งเดินวิ๊กแป๊บๆปแร็เกณันเรียนเพื่อตัวเองแป๊แบอะไรเราเขาบนินฟแบบันขาดอ๋อเข้าใจละต้องรอตีหลังนี่คือเหมือนบิดฉากควันไปเลย,เลย ไปไปลงไปโดนมันลงไปเออมัชีคิดว่าเป็นไอรอนแมกันหรือไงวะเนี่ย ไเช็คค hey yeah. อยเฮียยังไงต่อไหมเนี่ยโัไม่รู้่กูยิงละอืมเวทก่อนเลยรอคอยเวทก่อนเลยเฮสช็อตหมอืมเฮดช็อตเยอ <łość> <S 2> <S 2> ไม่เห <Salvador> ็น <mulheres> อีกว <the> <Fear> ิ่งแล้วแทงไม่แทงกูโอ้ยแผลงไรขอบครับอืมอืม ยาแล้วกูขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้วลงไม่ได้อืมตายเป็นธน,นูอ่ะจะทำยังไงเล่าโอ๊ย อืมยินดีค่ะอืมนี่ตัดคอแม่เลยลำคาญตัดพาสิของนี่ไปมาทำอะไรใน่องของดีๆทั้งนั้นฮะจะใช้ไหน ลองๆต้องดอบไปกันต่อเลยฮืมีโลแล้วไม่ต้องกลัวสเต็งของจริงอยู่นี่ Oke okay.